โคตรน่าสงสารนะพี่ ตอนน้องตัวเล็กๆนะ ก็เลี้ยงมันได้แต่พอมันตัวใหญ่ขึ้นมา เอาน้องมาทิ้งเฉย คนเราอะโคตรใจร้ายเลย
ซัน เรื่องหอยหวานนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่ดูแลให้เอง อย่างน้อยก็ จนกว่าจะหาบ้านใหม่ให้น้องได้อะ
ว่าแต่ มีคน เนียนเดินตามมาส่งนะเนี่ย
เขาเรียกตั้งใจเดินมาส่ง
งั้น ส่งแค่นี้ก็ได้ครับ ซันถึงหอแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
พี่ๆครับ มารับชมหมาน้องเดอะซีรีส์ EP 4 ไปพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ วันที่ 17 สิงหาคมนี้ที่เมเจอร์สุขุมวิทโรงที่ 8 จำหน่ายบัตรวันที่ 10 สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ทาง Google Form ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ MentMentTV และ DogBro Series ทุกช่องทาง